อันนี้ก้อนทองนะครับ น้องก้อนทองของเรานะครับผมแล้วก็น้องก้อนเงินนะครับ ตัวเล็กนะครับก้อนทองตัวใหญ่นะครับผมดูแลกระดองของเขานะครับมาสอนวิธีการดูแลกระดองของเขาให้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆลูบไปนะครับให้ทั่วผิวกระดองนะ โดยเฉพาะแบบตามร่องตามอะไรเงี้ยครับ ถ้าตัวเป็นเต่าใหญ่เงี้ย เต็มไม้เต็มมือเงี้ยมันง่ายนะครับถ้าเป็นเต่าเล็กๆเนี่ยใช้แค่ปลายนิ้วลูบก็พอนะ อันนี้ก็พามาดูตรงแดดกันชัดๆนะครับเห็นไหมความเงานะครับอันนี้ก้อนทองนะครับเห็นไหมดูความเงานะครับเมื่อโดนแดดนะ ก้อนทองนี้จะเห็นชัดนะว่ากระดองเขาเงาขึ้นนะครับ แล้วก็ก้อนเงินนะครับนี่ ดูโดนไฟนี่แบบสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับอันนี้อยู่กับสองก้อนเงินก้อนทองเนาะ อันนี้ก้อนทองนะครับ น้องก้อนทองของเรานะครับผม อ้วนๆนะครับ แล้วก็น้องก้อนเงินนะครับ ตัวเล็กนะครับก้อนทองตัวใหญ่นะครับผม นี้ก็ ผมก็จะมา ดูแลกระดองของเขานะครับมาสอนวิธีการดูแลกระดองของเขาให้ เงานะครับแล้วก็ ลดการสูญเสียน้ำของผิวกระดองนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ยเรากกไฟเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศแห้งนะครับแล้วก็ชื้นเนาะ เราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในการให้เขาเนี่ยกระดองไม่ลอกมากนะครับแล้วก็สวยงามนะ เป็นเงางามนะครับโดยการใช้นี่นะครับ Vaseline นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะใช้กันยังไงนะครับให้เขาเนี่ย ผิวพรรณดีนะครับเราไปดูกันเลย
A few moments later.
ครับตอนนี้ก็อยู่กับน้อง ก้อนเงินของเรานะครับ กระดองของเขาเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะผิวลอกนะครับที่กระดองนะเป็นขุยๆนะครับ เราก็จะมาทา Vaseline กันนะครับอย่างที่บอกนะครับผม อุปกรณ์นะครับง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นผ้านะเราก็ใช้ผ้าเช็ดไปก่อนนะครับ เพราะว่า อาจจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรนะครับ หรือหลังแช่น้ำเนี่ยยัง เปียกอยู่นะครับเราก็ทำอย่างนี้เนาะเช็ดเบาๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ Vaseline นะ Vaseline ไม่ต้องทาเยอะนะครับไม่ต้องทาเยอะนี่ผมใช้ แค่นี้พอนะ เพราะว่าเนี่ย แค่นี้ก็ดูจะเยอะแล้วนะ ก็ เหมือนเราทาหน้านะ แตะไปก่อนนะครับให้ทั่วกระดองนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้สะดวกต่อการทานะ เวลาเราทาเนี่ยจะได้ทั่วถึงครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆลูบไปนะครับให้ทั่วผิวกระดองนะ โดยเฉพาะแบบตามร่องตามอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ยลูบไปเลยนะ เพื่อให้เกิดความ ทั่วถึงนะครับ พยายามอย่าให้โดนผิวหนังบริเวณต้นคอน้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นสารเคมีเนาะเดี๋ยวจะ ระคายเคืองต่อผิวได้นะเพราะเรา ไม่รู้ว่า ผิวหนังเขาเนี่ยแพ้อะไรบ้างนะครับ ถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะเขาพูดไม่ได้นะครับถ้าเป็นคนเนี่ยจะแสบจะร้อนยังพูดได้นะครับ เราค่อยๆทาไปเนาะ แบบนี้นะครับ ให้ทั่วนะ เน้นแบบช่วงที่เป็นรอยขยายเยอะๆหน่อยนะครับ ตรงช่วงรอยขยายเนี่ย ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ในการถ่ายทำผมเนี่ยไม่ค่อยพร้อมนะ นะครับแค่นี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ลูบไปทั่วตัวทั่วกระดองพอนะครับเนี่ย เห็นไหม อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับ ก้อนเงินของเรา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก้อนทองกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงคิวของก้อนทองนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ Vaseline ปริมาณนิดนึงนะครับ นิดนึงก็ประมาณเนี้ย โอ้เยอะไปเยอะไป ประมาณนี้พอครับน้อยๆครับเพราะว่ามือเรายังเลอะ Vaseline อยู่เนาะ เราก็ทาไปครับ ทั่วๆตัวหน่อย นะครับทั่วๆตัวหน่อยนะครับ แล้วก็ลูบๆนะครับลูบๆไปครับ เหมือนกันครับ ถ้าตัวเป็นเต่าใหญ่เงี้ย เต็มไม้เต็มมือเงี้ยมันง่ายนะครับถ้าเป็นเต่าเล็กๆเนี่ยใช้แค่ปลายนิ้วลูบก็พอนะ แต่เป็นตัวเล็กๆอะอย่างเงี้ยครับถูอย่างนี้ พอครับแต่นี้เป็นเต็มมือแล้วนะครับมือเดียวก็ยังยกไม่ค่อยจะไหวแล้วนะ ก็ทาไปตามร่องนะครับ ภาพสั่นๆนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยใต้กระดองนี้เราไม่ต้องทาเลยนะไม่ต้องทานะครับเพราะว่ามือเราเลอะ Vaseline อยู่แล้วนะครับ พอเราเลอะอยู่แล้วก็มันก็จะเกลี่ยไปโดนเองนะครับ แล้วก็การทาอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับเล็บเขายาวนะครับผม เล็บเขายาวก็ต้องระวังเจ็บตัวนิดนึงนะครับ โอเค ภาพสั่นๆนี่ ผมต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่า เจ้าก้อนเงินเนี่ยชนขากล้องตลอดเวลานะครับ ชนขากล้องตลอดเวลาเลยสงสัยจะหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวนะลูกเอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวพ่อเอาให้กินเดี๋ยวทา หลังให้พี่เขาก่อนนะลูก เดินวนผมนะครับตอนนี้อ้อนอยากจะกินอาหารนะ เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูในแดดกันนะว่า ทาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
A few moments later.
อันนี้ก็พามาดูตรงแดดกันชัดๆนะครับเห็นไหมความเงานะครับ ความเงานะ ระวังเรื่องการทานิดนึงนะครับก็อย่าให้เยอะเกินไปเนาะเดี๋ยวมันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นเมือกๆนะครับติดตามตัวแล้วก็จะไปติดเอาเศษอาหารเศษฝุ่นเอาได้นะครับ นี่เราให้ดูก้อนเงินนะ อันนี้ก้อนทองนะครับเห็นไหมดูความเงานะครับเมื่อโดนแดดนะ ปกติจะไม่อย่างนี้นะ นี่พอ ทา Vaseline แล้วเงานะผิวเงานะครับผมกระดองเนี่ยดูสวยขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมผิวกระดองดูสวยขึ้นมาเลยนะครับ ต้องจับไว้เนาะเขาดิ้นนะครับ นี่ก็เจ็บอยู่นะผมเนี่ย ขาเขาคมมากเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็พาเขากลับเข้ามาในตู้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับดูจากกระดองนะครับพอโดนแสงไฟเนี่ยนะครับโอ้โห เงาขึ้นมาเยอะเลยนะครับดูจากก้อนทองนะครับ ก้อนทองนี้จะเห็นชัดนะว่ากระดองเขาเงาขึ้นนะครับ แล้วก็ก้อนเงินนะครับนี่ ดูโดนไฟนี่แบบสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่เป็นอาหารเขาเนาะเป็นหญ้านะครับเป็นหญ้านะแล้วก็มีใบ กระถินนะครับเป็นก้านกระถินนะ ช่วงนี้กิน อาหาร เม็ดน้อยลงนะครับก็เลย ปรับเปลี่ยนมากินหญ้าหน่อยนะครับ เบาอาหารเม็ดนะ โอ้ติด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  หมุนตัวไม่ได้ติด ตัวเขาใหญ่แล้วติด ลากบ้านครับ เดี๋ยวก็คงจะหาอะไรกินกันแล้วก็นอนนะครับเป็นเรื่องปกตินะ ก็สุดท้ายนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม มีอะไรผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับสองก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับ ในการเจริญเติบโตของเขานะครับ อีกไม่นานก็ จะครบขวบปีแล้วนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆเนาะ สำหรับลูกเต่าของเรานะครับ ก้อนเงินก้อนทองเนาะ นะครับ เริ่มมากินหญ้ากันแล้วนะ เริ่มมากินหญ้ากันแล้ว หลังนี่สวยเชียว ก้อนเงินก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ลากันไปด้วยภาพการกินของก้อนทองนะครับ กับใบกระถินของเขานะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย